เขาเห็นอยู่ว่าหั่นเขาลกถิ่มว่าเขาบ่เอาเขาลกถิ่ม
แม่น
เอ้าเขาก็เลยว่ามันเป็นของปังงามอยู่
อุ๊ยพ่อใหญ่อันนี้แหมตกใจหมด เจ้าจาดข่อยข่อยหัวใจวายเด้
เขาเขาปาดขา
ตัดขาร่วมกันค่ะ ตรงนี้มันต้นไม้ พี่น้องค่ะ สวยๆจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาเห็ดป่า เอ่อผึ้งแม่มดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เจอแล้วจ้า นางงาม คำจ้ะ นั่น มาไหม <laughs> พ่อเห็ดซี่ไวไวปีนภูขึ้นมาบ่ได้ <laughs> อะไรเพียเพีย เอาไหม อะไรเพียเพียพอสั้น สวยงาม ตามท้องเรื่อง ให้ภาพมันบรรยาย เพราะตอนนี้เสาห้าภาพแล้วจ้ะ เสาห้าภาพแล้วจ้ะ ฮะ
เศร้าพันหนึ่ง โอ้ยนี่อีกดอกหนึงโอ้ยมัน เขาปาดอ่อมอยู่มันเหลือง
อึบ เอ้ยมันก็ขึ้นหลังเนาะมันบ่ได้ลี่ดอก
โอ้สองดอก สองดอกด้วยเธอ
คันมันขึ้นแต่ป้อมเพิ่นเพิ่นก็เอาเท่าละ เออ
มันขึ้นที่หลังติ
คันขึ้นป้อมเพิ่นเพิ่นก็ เพิ่นก็เอาเท่าละเพิ่นสิจงไว้ให้เจ้าของหรือ แม่น
เบิ่งหันมันย่างไก่ได้นี่แหม
มันหญ้าบังเนาะ
งาม เออนี่แหม งามบ่นั่น โอ้สองพี่น้อง
งามโพดโพอีฉันที่ถอดเสื้อแขนยาวแล้วอีฉันฮ้อน
อืม มัดมัดเอวบ่
ร้อนมาก ฮะ
มัดเอวติ
ถอนตัวขันพ่อแก้ทิม
เนาะมันฮ้อนไหม สวยบ่
สวยมาก
กำลังงามเลยโอ้ย
อืมเอาตีลังกา
ตีลังกาทวนๆแล้วบัดนี้
แม่นบ่นี่
ฮะแม่น
นั่นเมื่อวานตัว
มันสิเหลียตินั่น
มันสิเหลียติจั่งใดก็เหยียบ
โอ้ย พักเออเอาแต่ว่ามันก็สิอันนั้น
มันอมน้ำบ่
ขามันอมน้ำแล้ว
เอาตัดให้พี่น้องเบิ่งนำ
แต่ว่าเออหัวได้อยู่นั่นหัวได้อยู่นั่นเห็นบ่
เอาตัดตัดงามๆโอ้ยใบหญ้า
อืม แต่มันบังในเท่านั้นนะทั่ว
มันโอ้ยมันหลาย
เอานะทั่วโอ้ย
มันบ่น่าทั่วแล้วมันหลาย
มันมีแมงดิน
ทั่วอยู่นี่ดิล่ะ
แมงดินกัดมันจักหน่อย แต่ว่าก็งามอยู่ขาตันอยู่อันนี้ แต่ว่าอันนี้ได้น้อยเดียว
มันอยู่ในดิน
มันเน่า มันอยู่ในดินมันเปียกค่ะเห็นบ่
อยู่ในดินมันอม อืม
นี่แมงดิน
มุรูมีหลี เออคันเฮาบ่เห็นเพิ่นก็ได้ละ คือเฮานี่ล่ะเฮาย่างกายเพิ่นก็ได้ละ เนี่ย ย่างกายเห็ด หญ้าบัง โอ้ยแม่นหยังนี่ โอ้ยตัวตะของ คู่แฝดบ่ได้แล้วแฝด แฝด เน่าขี้ดินแล้ว เนี่ย กำลังงามซ้ำนี่ เอียกอะ โอ้ยสองดอก ตัดขาร่วมกันค่ะ ตรงนี้มันต้นไม้ ต้นไม้พะนะ อึบ แม่วีเราซอบ โอ๊ยตายตายตายขอโทษค่ะ กำลังจะว่าแม่วีเราซอบแบบนี้ แบบนี้เฮตาซอบ จกให้มันนิ้วหักไปเลยว่าสั่นพี่จินวะ ฮะ แม่นบ่ โอ้ย ที่มันคักกันนะสวยเลือกได้พะนะ สวยเลือกได้แล้วพะญาไก่เห็ดนี่นะ พี่ใส่มันก็แห้งแล้วพ่อใหญ่ ฝนมันบ่มา โอ้ยังก็เลยเนาะ แห้งสั่น ฝนบ่มามันก็แห้งแล้วอีกพ่อใหญ่เอ๋ย อวบน้ำและดอกนี้ ได้บ่เนี่ย อุ้ยขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยหัวใจสลายโอ้ยสามดอก เบ่งอัดอัด อะไรก็ตด แมนอยู่ อันน่ะ นั่นน่ะทางนี่เขาว่าคันได้ยางมาไหม พี่น้องค่ะ โอ้ย งวดนี้สิได้ขาเห็ดไปเฮ็ดแหนมอยู่ดอก เออ <laughs> โอ้ย ฝุ่นตาเฮ้อพะนะข่อยก็เลย เพิ่นบอกเมียเพิ่นฝุ่นตาว่าซั่น โอ้ย อยู่ใต้หญ้าแมง ปวดแอว มาเด้อพี่น้องมาปวดแอวนำกัน อือ เอ้ยดอกนี่ อมน้ำ ค่ะอมน้ำ แฟมิเลียน แฟมิเลียนว่าเป็นอมน้ำหมดเลยหรือคะแฟมิเลียน มันนั่นน่ะมุดหญ้าอยู่ โอ้ เดี๋ยวเด้อค่ะอุ้ย เดี๋ยวจังไป ลอกขาทางนอก โอ้ยเขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้ามาอันนี้ทิ่มแหม สิได้ แท้ จั่งใดจั่งมาตัดเล่น สงะสิงิอยู่เบิ่งแหน่ ไม่รู้จักของแซ่บติหมู่เจ้านี่ เนี่ย งวดว่างหันมาผู้เดียวเด้อค่ะเด้อ มาคนเดียว มันก็เสียวหลังแหน่ มันก็เลยแบบว่า อันนะ <laughs> ปาดเอา ฟ้าวปาดฟ้าวปาดหั่นนะ โอ้ยหอยเขาเจ้ามางะเล่นแหม เนี่ย มึงดู โอ้ย มือข้างใส่ถุงมือเพิ่นบ่จับเนาะ โอ้ย เราไปแล้ว ไปแล้วค่ะ เราไว้นี่แหละ เออ โอ้ แมงลิ้น แมงเรียกเขา โอ้ยเขาเจ้าเก็บทิ่มกันยังว่าเขาได้อั่น เขาได้นำก้นเอา
เนี่ยเขาลกถิ่มด้วยนี่ เขาเห็นอยู่ว่าหั่น เขาลกถิ่มเขาบ่เอาเขาลกถิ่ม
แม่น
เอาเขาก็ได้ว่ามันเป็นของป้าไง
อุ๊ยพ่อใหญ่อันนี้แหมตกใจหมด เจ้าจาดข่อยข่อยหัวใจวายเด้
เขาเขา ปาก
อืมบ่ได้ เน่าน้ำหมอกดิ โอ้ย โอ้ยเขาเจ้ามางัดเล่น แห้งหมด เขาเจ้ามาเตะขึ้นไว้ เอาเก็บ
มันย่างนำก้น
เก็บค่ะเก็บ
เห็นก็บ่เอาเดะนั่น ย้าน ย้านให้ปาด
ฮะ
ย้านให้
โอ้ย่านเจ้าของได้ปาด
อือ บ่อยากปาด อื้อ
ดอกใดก็เอา
พู้นน่ะ เสียงพรวด เอ้า เน่า
เน่าแล้วนั่น
เอาอันใหญ่ใหญ่นี่ล่ะจั่งบ่เน่าพู้นน่ะ
เออแม่น
ป๊าด เบิ่งแหน่ คือคนละสีว่ะ
อยู่ห้องเดียวกันวะติ
เออ
แกนคู่ลู่เลยจ้ะ เอาแกนคู่ลู่พะนะ น้ำข้างนอกติข้างในตาติ้งโหน่งติเจ้า โอ้ยมันสิไปไกลใส่ โอ้ยเน่า โอ้ยเน่าน้ำ เน่าน้ำเน่าน้ำ มันเนี่ย คันพอมือหนึ่งคืนหนึ่งไปโลดเห็ดกันเลย เนี่ย อมน้ำเด้อค่ะเด้อ อืม ขาบ่ได้แต่ดอกก็ได้อยู่เด้อค่ะ ขาหักขาร่อน ปานคุณนกว่าล่ะหลอกดาว ดอกงามงาม ขาโกนโซโวย นี่ คุณหลอกดาว โอ้ ขอโทษค่ะ ไปต้มออกแล้วงามงามเด้อพี่น้องค่ะ ใช่ละ เห็นแวบแวบ นี่ เอาไปเล็มต่ออยู่บ้านค่ะเพราะว่าคันเฮาเล็ม แล้วแต่อยู่นี่ละเห็ดแหละแหล่เนาะค่ะเนาะ เอาไปปาดปาดแล้วเอาลงน้ำร้อนเลยบัดนี้ โอ้ โอ้ย เกาะบัดนึง โอ้ อืมหนอนเจาะค่ะ หนอนเจาะค่ะ น้ำก้นเราไปอีกนะ นั่นละซอยนั่นละซอยทั้งหน้าเธอนั่นย่างกลับขึ้นไปน้ำเรา เราพอเห็นเห็ดเด้ ฉันย่างน้ำก้นแล้วมาเอากัน ฉันเธอมาแล้วเธอก็ไปน้ำลานะ ฉันสิด้วยบ่ต้องนำไป เออเราไปหันละ ว่าแต่พ่อใหญ่ ฮะ อันละแล้วย่างลงไปหันละ แล้วย่างงันน่ะ งันลัดหน้าลัดหลังอยู่ว่าหันฉันก็เลยบ่มีหม่องไป ลงไปใส่เสียงรถบึ้มบึ้มอยู่ อืม บ่ก็ยังว่าก็ยังว่าคันเธอไปพุ่นฉันสิได้ลงไปนี้ก็ยังว่า พระเจ้าอั่น ถอนทิ่มก็พ้องก็เสียดาย